อลิสขอโทษแม่ อาเล็ก แล้วก็ป้าลุงด้วยนะคะ
ก่อนเองต้องขอโทษเหมือนกันนะครับ
ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะลูก การโกหกผู้ใหญ่เนี่ยมันไม่ดี
ครับป้าแก้ว
ครั้งนี้อาจจะยกโทษให้กันแล้วกัน
ขอบคุณครับป้าเล็ก
ขอบคุณค่ะ
แม่ครับ ยกโทษให้น้องเลยครับ น้องเขาไม่ตั้งใจจะโกหก เขาจำเป็นจริงๆ
ไอ้เรื่องแกล้งทะเลาะกันแม่ไม่โกรธนะแต่ที่แม่รับไม่ได้เนี่ย กะที่กรไปบอกคุณโอลานว่าเมฆเขาจะซื้อโรงแรมจนโดนเขากลั่นแกล้ง
ป้ารุ้งจะให้ผมไปสาบานที่ไหนก็ได้นะครับแต่ผมไม่ได้บอกคุณโอฬารเรื่องการซื้อหุ้นจริงๆครับ
ป้าเชื่อก่อนนะลูก
แก้ว งั้นเธอบอกมาสิถ้าไม่ใช่กรเนี่ยแล้วใครเขาจะปากโป้ง
คุณโอฬารเป็นผู้กว้างขวางในธุรกิจ จะต้องมีใครไปบอกเขาแน่ๆ
กรโกหกป้ามาตั้งหลายรอบแล้วเชื่อใจไม่ได้เลยอลิสเองก็เหมือนกันกินนอนอยู่บ้านป้า ยังมาโกหกป้าโกหกลูกป้าอีกนิสัยแย่มากๆเลย
ลุง นี่เธอว่าลูกฉันแรงเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
เธอนี่ก็เข้าข้างแต่ลูกเนาะ
ก็สมควรแล้วที่ป้าลุงจะโกรธขนาดนั้นอลิสทำให้เมธเสียลูกค้าไปเกือบหมด
อลิส
คนที่ทำให้พี่เมธเดือดร้อนก็คือพี่อูค่ะ พี่อูบังคับให้พี่เมธซื้อหุ้นโรงแรม
แล้วพี่ผิดตรงไหนคะ พี่แค่จะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวแต่ที่มันผิดพลาดเนี่ยก็เพราะว่าแม่โดนกองหักหลัง
ก็บอกแล้วไงคะว่ากรไม่ได้ทำ ยัดเยียดให้กรผิดอยู่นั่นแหละในชีวิตนี้มีสักครั้งไหมคะที่พี่ยอมรับผิด เห็นพี่เอาแต่โทษคนอื่นอยู่ได้
ทำอย่างกับตัวเองดีตายนักแหละอลิสว่าแม่กับพี่ใจร้ายและที่ตัวเองโกหกล่ะเคยนึกถึงไหมว่าพี่กับแม่จะรู้สึกแย่แค่ไหนอะ
แผนนี้มันเป็นความลับ คนรู้น้อยที่สุดยิ่งดีค่ะ
แต่นี่พี่กับแม่เลยนะอลิส อลิสไม่ไว้ใจเราสองคนเลยเหรอ
นี่ สองคน หยุดเถียงกันได้แล้วลูก
แม่ดูสิ ทำเขาโกรธขนาดนี้ เขาคงจะให้อยู่บ้านหรอก
ก็ไม่เป็นไรลูกก็กลับมาอยู่บ้านเรานะ ใจเย็นลูกโอ้